นะครับ มีหลายอย่างที่เราอยากจะทำอยากจะดูที่เมืองไทย แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ใจเรา ต้องการอยากจะเติมให้เต็ม แต่เวลาก็น้อยเกินไปนะครับ ก็ตั้งแต่มาที่เราพบเจอนะครับ ก็ได้พบเจอกับคนไทยที่ หลากหลายวิถีชีวิต ก็ได้คุยกับเขา ค่อนข้างใกล้ชิด แล้วก็ได้เรียนรู้หลายอย่างเกี่ยวกับ เพื่อนชาวไทยของเราในประเทศนี้นะครับ ก็จะหลังจากที่ได้จากกันมานานเนี่ยก็ได้ เติมเต็มในหัวใจอีกทีหนึ่ง อะไรที่มันเป็นช่องโหว่ในรูของหัวใจ ก็เติมเข้ามาให้เต็มนะครับมันเป็นความรู้สึกที่ดีเป็นอย่างมาก เราก็ ทำให้เห็นชัดเจนว่าประเทศไทยของวันนี้กับประเทศไทยของ 27 ปีที่แล้วเนี่ย ก็เป็นที่ที่ต่างกัน นะครับ อะไรที่อยู่ในความสนใจความทรงจำของผมตอนเด็กๆ ก็อาจจะไม่อยู่แล้ว แล้วมีอะไรใหม่ ๆ ก็เข้ามาแทน ก็ไม่ได้แปลว่าเมืองไทยดีขึ้นหรือแย่ลง แต่มันแค่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ผมหวังว่าประเทศไทยเนี่ย จะเป็นประเทศที่มีแต่ความหวัง ชาวไทยมีแต่ความหวัง ความรักและความเคารพซึ่งกันและกัน จงให้เกียรติซึ่งกันและกัน จงฟังซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม ในเมื่อเราเป็นคนไทยเพื่อนพี่น้องชาวไทยด้วยกัน เราก็จะให้เกียรติซึ่งกันและกัน ฟังซึ่งกันและกัน เรามีความรักซึ่งกันและกัน ใครผิดใจกันก็ขอให้ อโหสิกัน หันเข้ามาหากัน ผม สำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว สำนึกใน พระคุณของประเทศชาติ ดีใจที่เกิดมาในประเทศไทย คราวนี้ก็ ต้องจากไปอีกแล้ว แต่ก็หวังว่าในอนาคตผมกับน้องๆในจากครอบครัวก็จะได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยอีกหนหนึ่งนะครับ